ท่านนายพล
อ๋อ อ๋อชายป้านึกว่าใครยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
อืมสวัสดี ฮ่าชายป้า ปีนี้สามเหลี่ยมทองคำฝนชุกมาก ผลเก็บเกี่ยวไม่ดีกลัวจะไม่มีของป้อนให้นะสิ
แล้วของไปไหนหมด
ฉันได้แค่สามสิบเปอร์เซ็นต์เองอะ
แต่ผมไม่แคร์ว่าคุณจะเอายังไงแต่ผมต้องการสามตัน
ไงได้ยินแล้วใช่ไหมเขาสองคนเอาไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
งั้นที่เหลือก็ให้ผมแล้วกัน
เสียใจด้วยผมแบ่งมาครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ถ้างั้นคนอื่นก็อย่าเอาสิ
อ๋อแกเป็นใครมาจากไหน นึกว่าเป็นจอร์จบุชหรือยังไง
ใช่ วันนี้ฉันจะบอกกับแก ปีนี้ไม่มีของให้แกนะ
อ๋อ ที่จริงที่ประชุมวันนี้ก็เพื่อฮุบส่วนของฉันใช่ไหม ฉันมาขอของฟรีๆหรือไง เงินฉันเน่าเหรอ
เฮ้ยไม่มีใครว่าอย่างนั้นสักหน่อย <laughs> ได้ข่าวว่า ของเก่าที่เอาไปยังไม่ได้จ่ายเงินเลย จริงหรือเปล่าล่ะฮะ
มันก็จริง แต่ฉันมีเงินในธนาคารสวิตมากมาย ถ้าหากไม่มีคนส่งข่าวให้ตำรวจมาเลเซียมาจับเมียของฉันไปแล้วก็ ฉันก็ไม่เป็นหนี้ใครหรอก
ฮะ เมียแกถูกตำรวจมาเลจับเหรอ ไม่แน่นะเมียแกอาจจะแฉเรื่องของเรา
หนีนะ
เฮ้ย อยู่เฉยๆนะ
เฮ้ยใจเย็นๆนะชายป้าเราพูดกันได้อย่าใช้กำลังสิ
มันเป็นคนแจ้งตำรวจเอง
พูดเองเออเองหมดแกมันถือดีอะไรวะ
ฉันถือดีอะไรอ่ะ นี่ ท่านนายพลไอ้นี่มันร้ายนะ เฮ้ย
ไม่มีอะไรเหรอ
สัญญาจากเจ้านาย
ขอดูหน่อย
เร็วเร็วเร็ว
ไปไป
เร็วเร็วไป
หยุดนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิง
ในเสื้อนี้มีแต่ระเบิดทั้งนั้น เพียงแต่ฉันยิงพวกแกก็แหละเพราะกับฉัน
เจ้านาย
เงียบ
เปียน้องฉันไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่ต้องห่วงนะเธอกับเจ้านายไม่เป็นไรอ่ะ พอได้ยินเสียงระเบิดก็จัดการไอ้สองคนได้ทันทีเห็นไหม พอไหวไหม
ไหว
อ้าว
ทิ้งปืนลง
<laughs>
อย่าคิดว่าสุมหัวกันแล้วจะฮุบส่วนของฉันไปได้ง่ายๆนะ มันไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอก
เฮ้ยชายป้า อย่าเข้าใจผิดนะ ฉันคนทำมาค้าขาย ถ้าพวกแกมีเรื่องบาดหมางใจกันตกลงกันซะก่อนแล้วค่อยมาคุยกับฉัน พวกเราไป
เออเออท่านนายพล ท่านนายพล กูพูดเองมีอะไรไหม
ห้ามทุกคนออกจากกระท่อมเด็ดขาด
พวกเรา ล้อมกระท่อมไว้
อ่ะไปแล้วเราทำไว้
เรากระท่อมไว้
ทุกจุด ฉันยอมกันมานานแล้ว วันนี้อย่าหวังไปจากที่นี่ง่ายๆเลย แน่จริงก็ยิงสิวะยิงเลย
ผู้สนเก็บมาซะ เฮ้ย เอานี่ ตัวนี่เราสามคนนะ
ยิงสิแน่จริงก็ยิงเลย
ฮะ โอ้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 อะไรเนี่ย
ช่วยรับฉันที ปล่อยฉันนะ
เอาปล่อยแล้วโอ้โหเต็มหน้าเลย
นี่
โอ้ย
นี่
นี่กระตุกทำไม
ช่วยคุ้มกันให้ฉันด้วย
อ๋อได้
มันถอยไม่ออกนะ
ฮะอ้าวถอดเสื้อกันสูงทำไมอ่ะฮะฮะเฮ้ยระวัง กันไว้ด้วยได้โอ้ย
ในเสื้อไม่แต่ระเบิดทั้งนั้นอ่ะ
ฮะระเบิดแล้วถอยสารเหลวไว้
ฉันถูกยิงไม่ได้นะ
ผมก็ถูกยิงไม่ได้
ฮะ
รีบหนีแล้ว สิ แล้วก็ทีนี้ มาครับเลย
โอ๊ย
โง่ไม่น่าพามาเลยเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เซอร์ซะไม่มีอะ
คุณไงซิเซอร์
ดูซิมีอะไรใช้ได้บ้าง
ปืนไม่มีลูกอะ
ยิงถูกก็บอกตายสิ
อ่ะรับไว้
เออ
หยุดนะ
ฮะ
เฮ้ยอย่ายิงห้องเก็บระเบิด
มันว่าไงนะ
เออมันบอกว่าห้องเก็บระเบิดอะผมไม่กล้ายิงมั้งพอนับหนึ่งสามเราใกล้ปาระเบิดนะหนึ่งสองสาม
พูดเลยนะ
อ้าว โธ่
ฮะ
ไม่ได้ยินเราบอกให้แกล้งปลา
นี่นะพูดได้
อุ้ย ใช่ป้า ออกมานะ
มีอะไรกันนักกันหนาล่ะท่านนายพล
ใช่ป้า บังอาจมาล้วงคองูเห่าอย่างฉัน ไม่ไว้หน้ากันซะบ้างเลย
แล้วคุณไว้หน้าผมนักเลย เมื่อกี้เนี่ย คุณไม่เห็นออกหน้ามาช่วยผมเลย
ยังจะมาโทษฉันอีกเหรอ แล้วฉันจะพูดกับลูกค้าคนอื่นได้ยังไง
คุณไม่จำเป็นต้องพูดกับลูกค้าคนไหนอีกแล้ว ต่อไปผมจะรับซื้อของทั้งหมด ค่าเสียหายทั้งหมดผมรับผิดชอบเอง
นึกว่ารับผิดชอบแล้วจะแล้วกันไปเหรอ
อย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้เนี่ย แต่ผมรู้นะ คุณเนี่ยเป็นคนฉลาด และในเมื่อผมมาแล้วเนี่ยผมต้องเตรียมพร้อมแน่ถ้าหากคุณสายตาไม่สั้น ลองหันไปดูรอบๆสิ เห็นไหม
<laughs> ดีฉันก็ไม่อยากบีบบังคับใคร แต่แกบอกว่าต่อไปจะรับซื้อของฉันทั้งหมดเนี่ย ฉันยังให้คำตอบไม่ได้
ต้องไปพบคุณสาก่อนหรือไง ถ้าหากคุณพาผมไปผมก็ไม่รังเกียจที่จะไป
ดี เตรียมคอปเตอร์ไว้